สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมาอัปเดตราคาใหม่ๆ อัปเดตโปรใหม่ได้ที่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 14 นะครับ วันนี้นำมาให้ดู สอง รุ่นก่อน ก็คือจะเป็น iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ plus นะครับ ซึ่งก็เป็น สอง รุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับ iPhone 14 ถ้าเป็น สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบสี่ Pro Max เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตราคา อัปเดตโปรให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วย iPhone รุ่นใหม่นะครับ สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่ plus ที่สามารถซื้อได้ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ซื้อได้จริงหรือเปล่า แล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้ผมมาเล่ารายละเอียดทั้งหมด รวมถึงจะสรุปโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ มาให้ได้ดูกันด้วยสำหรับท่านไหนที่อยากจะซื้อ iPhone 14 หรือว่า สิบสี่ plus นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ plus นะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้มีขนาดหน้าจอที่ต่างกันนะครับ สิบสี่ หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ก็คือเท่ากับ iPhone สิบสอง iPhone สิบสาม ปัจจุบันนะครับ ส่วน iPhone 14 plus มีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เท่ากันกับ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน วันนี้มีมาให้ดูกันจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ซึ่งถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อเป็น Pre-order ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันด้วย พร้อมส่วนลดในช่วงนี้เป็นโปร เก้าเก้า นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ iPhone 14 กันก่อนนะครับ จากทางด้านแอป Lazada สั่งวันนี้นะครับ เริ่มจัดส่งสินค้าวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับ iPhone 14 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินนะครับ เราก็สามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุด สิบ เดือน จ่ายเพียงเดือนละ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ความจุมี สาม ความจุนะครับ ถ้าในที่กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วสินค้าหมด เดี๋ยวลองกดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็สามารถสั่งจองได้นะครับ ในส่วนของสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับ มาขายผ่านทาง Lazada ส่วน iPhone 14 plus นะครับ จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio มาขายผ่านทาง Lazada นะครับ ก็สามารถสั่ง Pre-order ได้เช่นเดียวกัน ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินก็ผ่อนได้นะครับ ซึ่งในการจัดส่งแบบ Pre-order เขาบอกไว้ว่าจะเตรียมจัดส่งภายใน สามสิบ วันนะครับ ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนเหมือนทางด้าน iPhone 14 สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus นะครับ ท่านใดที่อยากจะสั่งจองล่วงหน้านะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปกดสั่งซื้อกันได้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเก็บคูปองส่วนลดจากทาง Lazada นะครับจะได้มาใช้เป็นส่วนลดเพิ่มเติมในส่วนของ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ ส่วนราคาจากแอป Shopee นะครับตอนนี้มีให้สั่งจองเฉพาะ iPhone 14 นะครับสำหรับ สิบสี่ plus สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max ตอนนี้สินค้าหมดนะครับแต่ว่าถ้ามีการเติมสินค้าเมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 14 จะจำหน่ายโดยร้าน Studio เซเว่น นะครับถ้าสั่งซื้อจะต้องชำระเงินภายใน สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ถ้าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ก็ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็พิเศษตอนนี้นะครับเขามีคูปองมีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดได้ วิธีการจ่ายเงินเราสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด งวดนะครับผ่อนเพียงเดือนละ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ถ้าสั่งซื้อวันนี้ก็จะได้รับเครื่องประมาณวันที่ สิบหก นะครับวิธีการจัดส่งจัดส่งให้ฟรี ตอนนี้มีเหลือ สาม สีนะครับสี Midnight สี Red แล้วก็สี Blue นะครับความจุมี สาม ความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อล่วงหน้าก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee อีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับสำหรับ iPhone 14 แต่ว่าร้านนี้มีเฉพาะความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย มีคูปองส่วนลดจากร้านให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผ่อนสูงสุด สี่สิบแปด งวดนะครับงวดละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งในส่วนของสีมีเหลือ สาม สีนะครับสี Midnight สี Starlight แล้วก็สี Red นะครับสำหรับความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ถ้าใครที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Pro จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อผ่านทาง สอง แอปนี้นะครับเข้าไปที่ลิงก์ไปดูรายละเอียดนะครับอยากจะซื้อรุ่นไหนก็สามารถสั่งจองไว้ก่อนได้ ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือก็มีโปรที่ราคาเกือบจะเท่ากันนะครับแต่ว่าก็จะต่างในเรื่องของสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าในแต่ละค่ายนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับเป็นของค่าย TrueMove H นะครับสำหรับ iPhone 14 มีตัวอย่างมาให้ดูเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถ้าเราสั่งจองวันนี้นะครับสามารถเข้าไปสั่งจองได้เลยที่เว็บไซต์ของ TrueMove H นะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้ ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนก็มีหลายโปรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละโปรนะครับสำหรับราคาเน็ตรายเดือนนะครับก็มีอยู่ สี่ แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็เดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็น สาม แบบนะครับแถวด้านบนนะครับเป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าลูกค้าปัจจุบันนะครับที่มีอายุการใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไปนะครับนี่ก็จะเป็นแถวด้านบนถัดลงมาแถวกลาง ก็จะเป็นลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนใช้งานมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับโปรนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็ด้านล่างเป็นโปรสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตร True Black Card นะครับก็จะแบ่งกันแบบนี้ มาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับถ้าท่านไปเปิดเบอร์ใหม่วันนี้ แล้วสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา สองหมื่น หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับต่อมาเป็นโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อย บาทนะครับแล้วก็โปรสุดท้ายโปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นเก้าพันสามร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนี่เป็นโปรสำหรับการไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับก็จะประมาณนี้ส่วนท่านที่ใช้เบอร์ True Move H อยู่แล้วนะครับใช้มามากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปก็สามารถซื้อได้ในราคา สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นเก้าพันสามร้อย คนที่มีบัตร True Black Card นะครับซื้อได้ในราคา สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทถ้าท่านมีโปร หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับส่วนโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อย แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับนี่เป็นรายละเอียดของการซื้อ iPhone 14 นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับค่าย True Move H ส่วนโปรสำหรับการซื้อ iPhone 14 plus นะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับความจุมี สาม ความจุราคาเครื่องพร้อมโปรนะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ที่สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะครับโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นสี่พันสามร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับใช้งานมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปซื้อได้ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นสองร้อย บาทโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทส่วนคนที่มีบัตร True Black Card นะครับซื้อได้ในราคา สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เมื่อมีโปร หนึ่งหกเก้าเก้า โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับที่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีบัตร True Black Card นะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสั่งจองล่วงหน้านะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus นะครับรายละเอียดของโปรทั้งหมดก็จะประมาณนี้ดูต่อกันที่ราคาจากค่าย ais นะครับสำหรับโปรการเปิดเบอร์ใหม่ก็จะคล้ายกันนะครับซึ่งโปรที่น่าสนใจก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้า ais นะครับท่านสามารถไปเลือกซื้อได้นะครับมีให้เลือกเป็น สอง แบบนะครับด้านบนก็จะเป็นเครื่องราคาพิเศษพร้อมแพ็กเกจ ห้าจี นะครับสัญญา สอง ปีหรือว่า ยี่สิบสี่ เดือนก็จะเป็นแถวด้านบนนะครับส่วนด้านล่างเป็นสัญญา สิบสอง เดือนนะครับราคาก็ต่างกันเยอะพอสมควรมาดูรายละเอียดของสัญญา ยี่สิบสี่ เดือนกันนะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าพัน โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพัน นะครับโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หกพัน ส่วนแถวด้านล่างก็จะเป็นสัญญา สิบสอง เดือนนะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สองหมื่น สองพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน บาท เป็นโปร หนึ่งหกเก้าเก้า รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ส่วน iPhone 14 plus นะครับก็มี สอง แบบเหมือนกัน ซึ่งแถวด้านบนก็จะเป็นสัญญา สิบสอง เดือนนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า AIS ที่ใช้งานมามากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับแพ็กเกจแรกเป็นเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนแถวด้านล่างที่น่าสนใจนะครับสัญญา ยี่สิบสี่ เดือนซื้อได้ราคา สองหมื่นสี่พัน เมื่อมีแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าพัน นะครับโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพัน แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หกพัน นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus จากทางด้านค่าย AIS นะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 14 ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นค่ายที่ซื้อได้ในราคาถูกที่สุดนะครับแต่ว่าราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทจะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า dtac นะครับที่มีอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป แล้วมีสถานะเป็น Blue Member นะครับดูได้จากตารางด้านบนเลยนะครับตารางนี้จะมีสัญญาในการใช้งาน ยี่สิบสี่ เดือนทุกโปรมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แพ็กเกจนะครับ เริ่มกันที่แถวด้านบนนะครับ แพ็กเกจรายเดือนเดือนละ สองหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับลูกค้า Platinum Blue Member นะครับ ถ้าเป็น Gold Member ก็ แปดพันสี่ร้อย ลูกค้า dtac ทั่วไปนะครับ ซื้อได้ราคา แปดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่านะครับจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่เป็นรายละเอียดของเขา ค่าเครื่อง เจ็ดพันเก้าร้อย จริง แต่ว่าค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วก็รายเดือนค่อนข้างแพงนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปสอบถามได้ ส่วนโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย รายละเอียดโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแถวด้านล่างเป็นลูกค้าทั่วไปสัญญา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกัน ไปเร็วกันนิดนึงนะครับ ส่วน iPhone 14 plus นะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย โปรเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าที่มีสถานะเป็น Platinum Blue Member นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันแปดร้อย บาท รายละเอียดของโปรอื่นก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นสำหรับลูกค้าทั่วไปสัญญา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ซื้อได้ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาของ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ plus นะครับโปรโมชั่นทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรนะครับชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ